พ่อไปเอาไอ้หุ่นมาให้ไก่กิน
ของมันเลอ
เป็น best seller item นะคะ ทุกคนถามหานะ ขนมเปียกปูน
เจ้าปูนโบราณ
อันนู้นน้ำแมทนะคะ น้ำแมทมือนวด มาเที่ยวบ้านปูติดต่อน้ำแมทได้ให้นวด <laughs> อันนี้มือขูด ใหญ่ขูดมะพร้าว
อันบรฮึด หนา
อันใหญ่มาก
ลองมันหนาไง ลองมันหนา
ให้หนูใส่
โอ้ปี
หัวปี
ให้หนูใส่ดู
โอ้โห
ถุงมันเป็นไง
ไม่เอาเอาออกสิ
ถุงน่ารักเนี่ย
เอาถุงใหญ่ๆใส่หัวปี
มีกล้วยเล็บมือนางด้วยนะคะหมู นี่ ไหนอะ แม่โชว์หน่อยโชว์ แม่ต้องถือโชว์แม่ เล็บมือนาง เหมือนเล็บมือแม่ไหม ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเล็บ
แม่เล็บดำ
เล็บไม่เล็บดำมาควักนามา
ปูหน้าเหมือนใครสุด อันนี้อาหยีอะเป็นพ่อ ไหนปูเงยหน้าสิปูเงยหน้าสิหน้าเหมือนใครหน้าเหมือนพ่อไหม แอบถ่ายต้องแอบถ่ายอันนี้ของที่เอาไปนะคะไปให้น้าก็จะมีกล้วยน้ำว้า มีกล้วยน้ำว้ามีพริก มีผักบุ้ง มีกะเพรานะ แล้วก็มีกล้วยเล็บมือนาง มีมะนาว มีแครอทไม่ใช่อ๋อมะละกอเรียกมะละกอเหรอ
มะละกอ
มีหัวปีด้วยเหรอเนี่ยเอาแขวนนอกรถได้ไหม
มี จะแขวนตรงไหน
นี่นะคะ แล้วก็ขนมที่มีออเดอร์มานะคะ ก็ วิ่งจากอ่างทองตรงเข้ากรุงเทพนะคะ โอ้โหเอาใหม่ที่กิน ถ้ากินไม่สวยเลย เดี๋ยวโฆษณาก่อน อันนี้คือ
โน่นดิ
เปียกปูน
เปียกปูนที่ติดอยู่ริมนะคะ
เปียกปูนที่มันเหนือเศษ
โยไม่เกลือป่นป่ะ
ทำไมอ่ะ
มะพร้าวเนี่ยโย โอ้ดีเกลือ
ใส่ไส้ เสร็จแล้ว นี่ ดูนะนุ่ยนอน
รอนวดรอนวด
รอนวดอ๋อ บ่นอะไรเนี่ย
อ้วนจะขึ้น
มาพี่จัดการให้ ถือ
อุ้ยโจรสักโดเรมอนที่พุง แล้วตะกร้าแดงเอาตั้งยังไงอะ มันจะชนกระจกไหมพี่มันอันนี้ ระวังครับ เอาไว้นี่ออกก็ได้
พอลงท้ายแล้วพอเอาส่งไว้นะ ฟองนั้นเลย500,000 ไม่เคยว่าดูเลยว่าของปลอมของจริงและแถมไม่ได้มีปัญหา เอาไว้มี เราไม่มีไปไม่ได้
เอาตั้งข้างหน้าเงี้ยเบาะหน้าได้ไหม
ได้แม่ตัวนี้ก็ได้
เดี๋ยวมันตีลังกาตกหลุมอะไรเนี่ย
เอาใหม่เดี๋ยว
เท่าไหร่
คนละ5 บาท
500 500 500ไม่มีตังค์
ไม่ถอนไม่ถอน
บ้านเรียนในตู้แก้
นะจ๊ะเจ๊จ๊ะจนชนะ
เฮ้ย พ่อแม่วงเล็บไปหน่อยรับไม่เอา
ตอนนี้ลามาก
บอกว่าขึ้นเกือบ20 โลนะนับแล้ว18เนี่ย เมื่อเช้าพอลูกจอดรถนะ
ยายมาขึ้นเท่าไหร่นะ
อะไรนะ
ขึ้นเท่าไหร่นะน้ำหนักจากเดิม
จาก64เป็น82อ่ะ
18 โลอ่ะ
ลูกหักให้มัน ไม่ค่อยให้นะ
ไม่เป็นให้ก่อนเดี๋ยวตก
มันกลับมาทำไอ้นี่ให้แม่ไงมันกลับมาทำเสาให้แม่
แล้วตัวกันให้ลำบากไป แล้วก็ที่บ้านนะไปไหนก็จูบแก้มจูบอะไร ของลูกก็รุ่นเนี้ยลูกสาวมัน7 ขวบแล้วของลูกก็ยังห้อมกันอยู่เลย ลูกสาวนะพอห้อมไปพ่อนะ ไอเกลอา มันไม่เคย
สุดหล่อไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีกันครับ สวัสดีครับ มุ่งหน้ากับกทม
เอาของไปขายให้แม่
พร้อมกับของเต็มลำลงไปในคลองเลย
มัวจะถ่ายเดี๋ยวก็ลงคลอง
ใช่นี่นะคะเอากินน้ำมือเอาไป พอละ กับ กรุงเทพเอาของไปส่งนะคะนางลูกค้ารับแล้ว เดี๋ยวต้องเอาไปให้ใครก่อน
เอาไปให้นาลี
นาลีอยู่บ้านป่ะเนี่ยเราโทรเช็คยังเนี่ย
ยังเดี๋ยวโทรไป
ตลอด ไปเนี่ยอุ้ยดูดิทุ่งหญ้าบ้านปูนะเขียวเพชรดี อากาศดีนะ ดีแบบ คือออกไปแฉะเลยอะค่ะ
ดีแบบ ร้อนร้อนร้อนมาก
ร้อนจัด กำลังเดินทาง เอาผลผลิตทางการเกษตรของที่บ้านน้องปูนะคะ
เอามาให้นะ
นาลิ
นะนาลีเอาไปขายให้
ใช่ น่ารักมากเลยขยันพูด แต่ตอนนี้เราอะ สูดหายใจโล่งปอดดีจริงๆ
<laughs> ทั้งกะเพราทั้งหัวปี กลิ่นสุดยอด
สุดยอดจ้ะโล่งไปถึงแสบตาไปเลยจ้า ไปเดี๋ยวไปเจอนาลีกัน รุ่น
ลุ่มลุ่น
<laughs> ล่มลื่นถึงขั้นเดินออกกำลังตอนกลางวันได้กันเลยทีเดียวนะคะ เอ๊ ถึงแล้ว จอดเทียบรถนาลีเลย
ไหนอะรถนาลีอยู่ไหน
ไปหาก่อน ไปทันแล้วแหละ
วนหนึ่งรอบ
โอ้สวนเลย ธรรมชาตินาลีมันจะจอดขำๆแถวๆนี้
อะไรหล่นข้างหลัง
น่าจะเป็นพวกกล้วยอะค่ะ กดว่าอ้าวรถนาลีไม่อยู่จ้านี่อยู่นี่ มีที่ว่างข้างๆด้วย
อืม ไว้พอดีเปิดแล้วก็ต่อได้เลย
ใช่ ดีจุงเบยโอเค ในขณะนี้เราถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอายกของลงไปดูกันว่านาลิเอาอะไรไปบ้าง
แล้ว
แล้วอะไรจะพูดอะไร
ฮะ
แล้วอะไร
นึกไม่ออกเลย
อ้าวได้เหรออย่างนี้ท่านผู้ชม
กลับไปท่าเดิมก็นึกไม่ออกด้วย
<laughs>
เขาบอกว่าถ้าลืมอะไรให้กลับไปท่าเดิมอันนี้อยู่ท่าเดิมเลยก็นึกไม่ออก
ใช้ไม่ได้กับมาลิสุดนี้จอดรถได้เก่งมากเขาจะหยิบของไงแล้วเนี่ย ปั๊บลงน้ำตุ่มไปเลยนะจ๊ะ
นะ
บอกว่าจอดรถกันเก่งมากเลย นี่ของเต็มรถนะคะ
ตีลังกาไหม
ไม่รู้เหมือนกันอะไรตีลังกาบ้าง
เออ
อะไร
ไม่ที่ของอ่ะถ้าตีลังกาเป็นกล้วยเป็นอะไรได้แต่อย่าเป็นขนมนะเละนะ
ขนมอยู่ดีเหมือนเดิมเพราะว่าพี่เอาวางเป็นลังซ้อนเป็นสแต็กแบบนี้นะคะ รถนาลิมีไข่นกร่วงมาตกออกมาแตกนะคะตกออกมาจากไหนอะรังไหนอะ ถ้าตรงๆมันไม่มีเนาะแต่มีรังอยู่เลยๆไปหน่อย
เออ
หรือใครแอบเอาไข่มากินไม่รู้ ให้ดูหน่อย
ไม่เป็น
เต้นดิตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก นั่นคือเต้นหรือว่าสะบัดคอ
แต่ตุ๊กตาเสียกบาล ความขยันเยอะไปหน่อย
<laughs> มาที่บ้านไม่มีความห่วงสวยสักนิด กลับบ้านลืมสิ้นทุกอย่างปกติกลัวดำมาก สั่งครีมผิวขาวทุกชนิด ไปบ้านทาไหมครีมกันแดด
ทาครีมกันแดดแต่ไม่ทาครีมอันอื่นเลย ก่อนนอนไม่มีบำรุง
<laughs> แล้วดู สิวเสวขึ้นแน่นๆสิวขึ้นตรงหัวตาด้วยละ ลูกเรียกปวดฉี่เปล่า
เนี่ยเหรอ
อยู่เพิ่งแกะมันยังไม่ดีไม่ไงหมา มาลี่พูดเจ็บขาเอาอะไรลูกไปฉี่เหรอ มาลงไปฉี่ไหม เจ็บขาคงวิ่งได้ไม่ไกลฮะ
ว่าอย่านะ อยู่บ้านนี่คือ
ฮะทำไมไล่แมวได้
อะไล่แมวได้คือวิ่งไล่ไม่ได้ก็เดินไล่เอา
เดินไล่แมวจ้ะ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ
เพียบเลย
เต็มลำ กล้วยหัวปี
มีกล้วยด้วยหัวปีด้วย
มะละกอนี่เอาไปขายที่ไหนนะคะ
ที่โรงพยาบาลเอง
อันนี้นาลีได้ลงช่อง YouTube ของปูนะคะ
<laughs>
โอเค อันนี้ก็คือเอาของลงและหลักๆที่นาลีเอาไปขายก็จะเป็นพวกผักอะไรอย่างนี้ขายดีใช่ไหมคะนาลี
เอาของลงหมดแล้ว ผัก จ้า
ค่ะโอเคบ๊ายบาย
โอเคบาย
น้องพุกสวัสดีครับ
โอ้
ลูบหัวหมาอยู่
ลูกหัวหมาอยู่สวัสดีครับ
เอาของลงแล้ว
เราก็ จะไปที่บ้านปูนะคะเพื่อไปรอส่งของนะคะ อีก2เจ้าแล้วก็อาจจะมีขายเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเนาะ
ใช่
เพราะว่าให้แม่ทำจัดเต็มเลยเพราะว่าเราสั่งแม่สั่งกะทิมาแล้ว
เพราะว่าแม่ทำมาเกิน แม่สั่งกะทิมาแล้วแล้วคือถ้าเกิดไม่ทำกะทิมันจะเสียก็เลยบอกแม่ว่า
เสีย correct
ให้ทำมาเลยเดี๋ยวไปขายให้
ใช่น่าจะขายได้แหละเดี๋ยวไปตั้งโต๊ะขายหน้าบ้าน
อืม
เสร็จภารกิจทั้งหมดแล้ว ลูกลี่ลูกล่าผู้น่าสงสารก็นอนหลับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องพาไปหาหมออีกรอบนะคะ เพราะวันนี้ไปโรงหมอแล้วไม่แสดงอาการเจ็บปวดให้หมอเห็น <laughs> คนพาหาหมอ ยืนผมร่วงเลยตกใจ แต่ดูเขาจะเหนื่อยแล้วเขาจะซึมนะ ปูนัดลัดทุ่งวันนี้เราก็ปฏิบัติภารกิจ เสร็จสรรพเนาะขนมที่เอามาก็
ใช่ ขายหมดแล้ว
ขายหมดขายหมดเฉยเลยตอนแรกนึกว่าไม่หมด แต่ก็เนี่ยแหละช่วยคุณแม่ ได้กำไรไหมคะ
ฮะไม่ได้
<laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมปูนัทลัดทุ่งนะคะ
<laughs> ยังไงก็ติดตามรอติดตามชม EP ถัดไปด้วยนะคะ
คืนนี้หลับฝันด
ราตรีสวัสดิ์
ี สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย